ผมเลือกบริษัทสร้างแต่ BOQ เขาไม่ให้ดู นี่ก็เคยได้ยินเหมือนกันบริษัทใหญ่มีชื่อเสียงมากนะคะ
หลายๆบริษัทนะครับเขาไม่ได้ให้ดู BOQ นะเขาให้รายการวัสดุแทนเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณทำสัญญากันเนี่ยคุณต้องมีรายการวัสดุเป็นอย่างน้อยหรือเขียนลงไปในแบบแบบเนี่ยมีสองเล่มคุณนั่งกันเลยกับผู้รับเหมาแล้วคุณไล่เขียนทีละหน้าเลยหน้านี้ผู้รับเหมาให้อะไรหน้านี้ผู้รับเหมาให้อะไรระบุราคาระบุรุ่นชัดเจนได้ยิ่งดีระบุลงไปในแบบเลยทั้งสองแบบตรงกันหรือเขียนในแบบเล่มเดียวเซ็นแล้วถ่ายเอกสารตัวที่เราเขียนสดอ่ะให้เป็นตัว master ตัวถ่ายเอกสารคือตัวที่ใช้หน้างานให้เขียนลงไปแบบนั้นเลยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะถอด BOQ หรือเราไม่ได้ถอด BOQ นะครับอย่างน้อยๆต้องเป็นรายการวัสดุแต่บริษัทเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ให้ BOQ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับโดยส่วนใหญ่นะใน BOQ เขาอ่ะมันจะมีค่าอื่นค่อนข้างเยอะอย่างเช่นค่าบริหารจัดการที่อาจจะสูงกว่าทั่วๆไปเขาอาจจะใส่แบบยี่สิบห้าหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเขาอาจจะใส่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีอ่าแวตอีกอะไรอีกสารพัดนะที่เขาจะใส่เข้าไปเพื่อให้ราคาสุทธิที่เขาจะเสนอเราเนี่ยเป็นราคาที่เขามีกำไรพอสมควรมีค่าดำเนินการที่พอสมควรเพราะองค์กรเขามันใหญ่ค่าดำเนินการเขาเนี่ยจะต้องแจกจ่ายครบตั้งแต่เซลล์แอดมินบัญชีทุกอย่างผู้บริหารรวมถึงวิศวกรที่อยู่หน้างานด้วยนะครับ